ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีสู่ การใช้งาน TeamSpeak นะครับนี่คือการสอนใช้งาน TeamSpeak แบบเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ TeamSpeak ในการ Record ของ UHC นะครับ เราจะมาสอนกันเลยนะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี TeamSpeak3 นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ tam นะครับ speak นะครับ slash นะครับ เข้าไปเลยนะครับ teamspeak.com นะครับ มันจะมีการตรวจเช็คสภาพว่าคุณเป็นบอทหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่เสร็จปุ๊บมันจะลิงก์มาหน้านี้ใช่ไหมครับ กดไปที่ Download ครับ TeamSpeak3 ครับ และ สำหรับคนทั่วไปสำหรับเป็นของอย่างพวกเรานะ พวกเราจะใช้อันนี้ครับ 64 บิตนะครับ โหลดตรงนี้นะครับ ถ้าใครใช้ Windows 7 32 บิต หรือ Windows 8 32 บิต ก็โหลดตัวนี้ไปนะครับสำหรับใครที่ใช้ตัวนี้ไปก็กด 64 บิตไปนะครับ แล้วกด Download นะครับ กด Download ไป Apply License ไปนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้มันก็จะ Download มาใช่ไหมครับ เมื่อคุณทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีโปรแกรม TeamSpeak ขึ้นมาใช่ไหมครับ และมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ใช้วิธีการง่ายๆครับ กด next ใส่ชื่อของคุณครับ nickname นะครับ อย่างเช่น MagNum TH ก็ใส่ MagNum TH ไปนะครับ อย่างตัวผมก็ MagNum TH นะครับ กด next นะครับ อันนี้คือการให้มัน active เสียงโดยอัตโนมัติ เหมือนคุณพูดไปแบบเนี้ย พูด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 เนี่ย มันจะจับเสียงอัตโนมัติ แล้วมันจะส่งคลื่นเสียงเนี่ยไปที่เซิร์ฟเวอร์แล้วส่งไปให้ผู้ฟังนะครับ ถ้า push to talk นะครับ คือการตั้งให้ปุ่มนะครับ อย่างเช่นคุณต้องการกด space bar เพื่อพูด ใน TeamSpeak ก็กดอันนี้ไปนะครับ ก็คือกดตรงนี้ก่อนแล้วก็กด space bar หนึ่งทีอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมจะใช้เป็น voice active นะครับ คือการแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วกด burn test ไปนะครับ
เปิดเทปไปนะครับ
hello แบบนี้นะครับ
แบบนี้นะครับ
มันก็จะมีแบบนี้นะครับ เนี่ยสั่งเซตเสียงไปอย่างเนี้ย อย่างเช่นว่า ประมาณว่าเสียงคลื่นเสียงที่ต่ำที่สุดของคุณอะอย่างเช่นว่าคุณพูดไปเนี้ย ไม่ต้องอย่างเช่นแบบรถบื้นผ่านมาเนี่ยรถบื้นเบาๆแบบเนี้ยคุณอยู่ในห้องใช่ไหมอาจจะมีเสียงเข้ามาได้เนี่ยคุณต้องเซตแบบเสียงที่ต่ำที่สุด คุณลองตบมือแบบเนี้ยถ้าเสียงเข้าหรือคุณพูดนะครับเซตเสียงตรงที่ต่ำที่สุดนะครับ แล้วกด next ครับ อันนี้คือการ microphone mute และ speak mute คือ microphone mute คือการปิดไมค์ใน TeamSpeak นะครับ ผมจะเซตไว้ที่ F4 เพราะมันจะไม่มีปุ่มอะไรตรงกับใน Minecraft นะครับ Speaker mute นะครับคือการปิดลำโพงนะครับ ปิดลำโพงนะครับ คือผมกด F12 นะครับ กด next ไปนะครับ นี่คือการจะแบบเซตเสียงว่าคุณต้องการให้มันเสียงแบบ connected อะไรแบบเนี้ย click for the server ban the from server เนี่ย คุณต้องการเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายนะครับ ผมเอาเสียงแบบมาตรฐานก็เป็นผู้หญิงนะครับ กด next นะครับ open bookmark อะไรปิดปิดปิดไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กด finish ไปนะครับ แล้วผมจะกดจะเดินเลยผมจะกด cancel เอานะครับ และการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของ TeamSpeak นะครับ กดไปที่ connect นะครับ ใส่ server address นะครับ ทาง UHC นะครับ จะมีการให้ server address อัตโนมัตินะครับ คุณติดตามด้วยนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บอย่างเช่นผมใส่ในนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวก่อนนะครับ โอเคนะครับ กด connect ไปเลยนะครับ อย่างเช่นว่า IP นี้เป็น IP ที่คุณต้องการเข้านะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีแบบนี้ใช่ไหม เราจะมาต้องมารวมตัวที่ห้องห้องหนึ่งนะครับ ตามนั้นนะครับ เราจะต้องมารวมตัวที่ห้องห้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอเซตอันนี้ก่อน คือ REC ไว้หนึ่งห้องไง โอเค นะครับ โดยห้องทั้งหมดนะครับ จะต้องอยู่แต่ละทีมนะ ว่าจะทีมไหนเป็นทีม1ทีม2ทีม3นะครับ แต่นี่คือการสอนภายใน UHC นะ ผมจะเปิดเป็นสาธารณะให้ทุกท่านนะครับ นี่คือการสอน TeamSpeak เบื้องต้นนะครับ และอ่ะการเซตเสียงไมค์ไม่ให้ Echo นะครับ กดไปที่ Option นะครับ สมมติว่าคุณเซตไปเนี่ย เฮ้ย มันไม่ได้เรื่องว่ะ อ่ะคุณลืมบอกไปนะคุณนะติ๊ก2อันนี้ด้วยนะครับ ติ๊ก2อันนี้เพื่อให้ เป็นการป้องกันการ Echo ของเสียงนะครับ ติ๊ก2อันนี้ไว้นะครับ แล้วก็หรือว่าคุณต้องการเปิดไมค์ตลอดก็ได้เวลาแล้วกด apply ไปนะ ไมค์จะทำการค้างตลอดเวลาคุณหยุดพูดเสียงก็จะเข้าครับ เสียงกดเมาส์ก็เข้าครับ คือเสียงทุกอย่างจะเข้าหมดเลยนะ คือการเปิดไมค์แบบค้างนะครับ โอเค ก็ Push to Talk ก็สอนไปแล้วนี้ก็สอนไปแล้วนะครับ โอเค apply นะครับ โอเคครับมีแค่นี้แหละครับ หรือไม่ก็อันนี้ก็จะเป็น นี่ <laughs> message นะครับ คือผมเซตเอาไว้นะครับ นะครับ host key นะครับ อย่างนู้นอย่างนี้ host key ตัวนี้ก็ remove ทิ้งนะครับ โอเค ผมมีแค่2ปุ่มนะครับ นี่ก็ตามนั้นนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สอนมาแค่นี้นะครับ จบเซตเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ bye.